10 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับโคโจชิโนบุเสาหลักแมลง 1. เป็นเสาหลักที่ร่างกายอ่อนแอมากที่สุดครับ ถึงจะเป็นเสาหลักแมลง แต่ชิโนบุไม่มีพลังร่างกายเทียบเท่ากับเสาหลักคนอื่นเลย แขนก็เล็กจนฟันหัวอสูรไม่ขาด จึงต้องเลือกใช้พิษในการต่อสู้แทน 2. ชุดฮาโอริมีความหมายลึกซึ้งลวดลายผีเสื้อบนชุดของเธอนั้นไม่ได้มีแค่ความสวยงาม แต่เป็นการระลึกถึงโคโจคานาเอะพี่สาวที่เสียชีวิตเพราะอสูร 3. ตัวจริง อารมณ์ร้อนกว่าที่เห็น ภายนอกดูใจดี พูดด้วยรอยยิ้ม แต่จริง ๆ แล้วชิโนบุเป็นคนโกรธง่าย และเก็บความรู้สึกแค้นกับอสูรไว้อย่างแรงกล้า 4. เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านยาและพิษ เธอคือหมอประจำกองพิฆาตอสูร คอยรักษาเพื่อนร่วมรบ และเป็นคนเดียวที่คิดค้นพิษสำหรับฆ่าอสูรได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความสูงที่เล็กน่ารัก
5
ส่วนสูงเธอเพียงแค่ 151 เซนติเมตร น้ำหนัก 37 กิโลกรัม ซึ่งจัดว่าเล็กที่สุดในบรรดาเสาหลัก 6 เสียงพากย์เป็นเอกลักษณ์ในอนิเมะเธอพากย์โดยคุณฮายามิซาโอริ นักพากย์ชื่อดังที่พากย์ยูกิโนะชิรายุกิ
และ
7 ชื่อชิโนบุ แปลว่าความอดทน หมายถึงความอดทน การซ่อนเร้น ซึ่งตรงกับบุคลิกเก็บซ่อนความแค้นไว้ภายใน 8 มีความสัมพันธ์กับหมอทามโยะ เธอคือหนึ่งในไม่กี่คนที่ร่วมวิจัยร่วมกับทามโยะเพื่อหาวิธีการกำจัดมูซัน 9 ดาบออกแบบแบบพิเศษ ดาบนิจิรินของเธอนั้นไม่เหมือนกับเสาหลักคนอื่น เพราะไม่มีความสามารถในการตัดหัวได้ ใบดาบจึงมีลักษณะคล้ายกับเข็มฉีดยาพิษ 10 การเสียสละของเธอคือแผนลับ ชิโนบุตั้งใจใช้ร่างกายของตัวเองเป็นอาวุธ เธอได้ทำการกินพิษจำนวนมาก จนกลายเป็นพิษเดินได้ เพื่อกำจัดศัตรู